ขี่มาตั้งแต่กรุงเทพตั้งแต่บ่ายโมงโอ้โหแล้วนี่มันกี่โมงแล้ววะ
น่าจะบ่าย 3แล้วนะ
บ่าย 3:30นะอันนี้ที่ไหนเนี่ย
หัวหินเอ้ยไม่ใช่นาหิน
จังหวัดอะไรอ่ะ
ลพบุรี
ลพบุรีเหรอ
ครับ
เพราะเมื่อกี้จำได้เติมแถวรังสิตอยู่ทีนึงหรือเปล่าแล้วก็เนี่ยซัดมันเลยเพิ่งจอดเนี่ย กะว่าจะไปให้ถึงเชียงคาน
ลพบุรีมันเมืองใหญ่อะพี่
โอเค
จังหวัดมันใหญ่
<laughs> ก็ขี่มาจากบ้านนะครับก็ <coughs> ตั้งแต่บ่ายโมง ก็เติมน้ำมันแถวย่านรังสิตเที่ยวหนึ่งแล้วก็มาเติมแถวลพบุรีเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ขี่มาไม่ได้แวะจอดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมาถึง จะเข้าสู่ เพชรบูรณ์แล้วนะครับก็ พอดี เราจะไปต่อที่เชียงคานแล้วก็ ผมรู้ว่ามันต้องมืดแน่เลยเพราะว่าเวลาใน GPS น่ะมันก็ประมาณ9ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้เป็นเวลาก็ประมาณ 4 โมง 4:15นะครับผมยังมีเวลาที่จะไม่ให้มันมืด คือเราต้องทำชั่วโมงทำกิโลไปเรื่อยๆนะครับเพราะพักไม่ได้เดี๋ยวไปต่อครับ วันนี้จะต้องไปถึงเชียงคาน มันฝูงเลย มองรถ นั่น ตรงนี้ก็ ทางขึ้นไปเลยนะครับก็ของผมเหลือประมาณ ที่จับ GPS นะก็ประมาณ143กิโล อันนี้ผมขึ้น เขามาตลอดเลยเปลี่ยวมากเงียบมากอันนี้ก็เจอด่านแล้วเลยแวะก่อน เห็นนะครับเดี๋ยวไปต่ออันนี้ค่ะ บ้านโป่ง4นะครับสันติ3โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อครับ
In the deep dark hills of eastern Kentucky, that's the place where I traced my bloodline. And it's there I read on a hillside gravestone, you will never leave Harlan alive. Oh, my grandfather's dead crossed the Cumberland Mountains, where he took a pretty girl to be his bride. Said, won't you walk with me out of the mouth of this holler? We'll never leave a Harlan alive. Where the sun comes up about 10 in the morning and the sun goes down. About 3 in the day, and you fill your cup. Whatever a bit of brew you're drinking, and you spend your life just a thinking of how to get away. No one ever knew there was coal in them mountains till a man from the northeast arrived, waving $100 bills. He said, I'll pay for your minerals. But he never left Harlan alive. Where the sun comes up about 10 in the morning and the sun goes down. About 3 in the day, and you fill your cup. Whatever a bit of brew you're drinking, and you spend your life Life just a thinking of how to get away.
ผู้ป่าม่าน เวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2563
พูดตรงเลยนะ
<laughs>
ชีวิตในเต็นท์ รูดซิปก่อนก็ได้พี่รูดซิปก่อนก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้วิดีโอด้วยตายแล้ว
ไม่ ใช่ตายเหี้ยเลยกูว่ากูเห็นหลักฐานอะไรสักอย่างเลยแหละข้างหน้าเต็นท์เนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงโอ๊ย อ๋อนี่มันต้องเป็นไอ้นี่ด้วยเหรออะไรวะเตียงด้วยเหรอ
อ่า
เอาไม่ได้ผ้าปูมาเหรอ
นี่ไงถุงนอน
อ๋อถุงนอนเออดีกันมดแมลงด้วยนี่อะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้กางเกงลิงครับ
แล้วมันกระโดดมาได้ยังไงเนี่ย
เออมันร่วงมาได้ไงอ่ะ
เห็นไหมดีนะผมถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยถ้าไม่ถ่ายไว้เนี่ยไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวหาคนอื่นแกล้งอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป ที่มอหินขาวนะครับ ทางแดงตลอดเลย หูวิ่งเลยตอนนี้หูวิ่งเลย อันนี้คือหน่วย คัดกรองนะครับที่คัดกรองทางเข้า มอหินขาวนะครับ
พูดตรงๆหัวลากยังเครียดเลย เมื่อไหร่จะพ้นวะ ขนาดหัวลากไม่ต้องดมฝุ่นใครนะ ยังแบบเครียดจะพ้นยังวะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ค้างอย่างนั้น5 วิ
ต้องได้ดิต้องได้ดิ
ไม่ต้องนั่นแหละ เดี๋ยวคอหักส่งทีเดียว
หาย
In the deep dark hills of eastern Kentucky, that's the place where I traced my bloodline. And it's there I read on a hillside gravestone, you will never leave Harlan alive. Oh, my grandfather's dead crossed the Cumberland Mountains. He took a pretty girl to be his bride. Said, won't you walk with me out of the mouth of this holler? We'll never leave a Harlan alive. Where the sun comes up about 10 in the morning and the sun goes down about 3 in the day, and you fill your cup. Whatever bit of brew you're drinking, and you spend your life just a thinking of how to get away. No one ever knew there was coal in them mountains till a man from the northeast arrived, waving $100 bills. He said, I'll pay you for your minerals. But he never left Harlan alive. Where the sun comes up about 10 in the morning and the sun goes down about 3 in the day, and you fill your cup. Whatever Bit of brew you're drinking and you spend your life just a thinking of how to get away.